อะไรเหรอคะ
ไก่ คือ
ทำอะไรมาให้แม่ชิมเหรอคะ
นี่ค่ะ มันเก็บค่ะ
มันคืออะไรคะ
มันคือ
อะไรคะ
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดเหรอคะ มาแม่ชิมดูสิ อร่อยไหมเนี่ย
จอย
อร่อยเหรอ โอ้ อร่อยจริงๆด้วย ไม่เผ็ดเลย
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนใส่ด้วยเหรอ โอเค กินอิ่มแล้วกี่บาท กี่บาทแม่จะจ่ายตังค์ เอาไปเลย <laughs> ไปทำมาใหม่นะ เอาแบบ เอาอะไรดี เอาก๋วยเตี๋ยวนะ
เอาตักบางหงด้วย
ใช่ค่ะ เอาตำบักหุ่งด้วยนะ
เอาตำขี้ปลาแตกด้วย
ว้าย ตำขี้ปลาแดกด้วยเหรอ <laughs> ไป ทำมาให้แม่กินหน่อยนะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
ไม่ ไม่
เอา หนูจะทำอะไร
ไม่ ไม่กิน
ฮะ
ไม่กิน
ไม่กิน ทำไมไม่กิน
ไม่กิน
กินอะไร
ไม่กินนี้
กินแล้วไม่กินอิ่มแล้ว อร่อยมากเลย จ่ายตังค์20 บาท เอามือมา เอามือมาแม่จะจ่าย เอาไปเลย โอ้ เอาไปเลย ใส่กระเป๋าเหรอ <laughs>
บนหนึ่งตาของเรา ซูเปอร์แมนช่วยด้วย ยิบ <laughs> ยิบ
อืม